สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะ ก็ ยี่สิบเจ็ด แท่งก็ประมาณ สองหมื่น จุดนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะ เราวิเคราะห์บอกว่านะครับ ยังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น แต่เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อเนาะ แต่ยังทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เขาก็อยู่ในโซนซูเปอร์นะครับ มีโอกาสที่จะทำ higher high นะครับนะวิเคราะห์ไว้จากวันพฤหัสนะว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high นะครับ แต่ตอนนี้ขอพักตัวก่อน สรุปแล้วนะครับ ปิดแท่งเขียวที่สั้นๆนะครับทำ high กับยก high ยก low ขึ้นไปนิดเดียวนะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับ ยังบอกว่า ยังคงอยู่ในโซนซูเปอร์นะครับ ยังคงทำ higher high ต่อนะครับนะฮะ แต่ไม่ใช่ ขาลงนะครับ เป็นการพักตัวนะครับ เป็นการพักตัวนะครับ เพราะว่าในระยะใกล้เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในโซนซูเปอร์พักตัวก็คือมีโอกาสที่จะอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นะฮะสามแท่งล่าสุดนะฮะ ก็คืออยู่ในการเหวี่ยงอยู่ที่สักประมาณ ห้าพัน จุดนะฮะ ใครเทรดใน time frame ที่ daily ก็น่าจะ จัด เอ็ม เอ็ม กันไว้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับ ชัดเจน อันนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ชัดเจนเลยนะฮะห้าวันนะครับ ขึ้นนะฮะ ขึ้นอย่างเดียวเลยนะฮะ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับนะฮะ แบบนี้นะฮะ นานๆเห็นทีนะครับ แรงซื้อที่จะเกือบเกือบรุนแรงเนี่ยนะครับนะฮะ ส่วนแรงขายนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง นะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ มีโอกาสนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นโหมดของการพักตัว แต่การพักตัวนี้นะครับ ในระยะกลางแล้วก็แรงโมเมนตัมเป็นระยะพักตัวที่แบบขึ้นต่อเนาะนะฮะ แบบนี้นะครับ การถ้าเป็นระยะใกล้จะเป็นพักตัวเท่านั้นนะครับ แบบนี้นะ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่านะครับ ยังอยู่ในโซนพักตัวก่อนนะครับ แต่ใน time frame ระยะไกลเนี่ยเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะ ตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะ ประมาณ สามสิบเอ็ด แท่งก็ประมาณหมื่นกว่าจุด นะฮะ เมื่อวันศุกร์เราวิเคราะห์ตรงนี้นะ นะฮะแท่งย้อนหลังโดยประมาณนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับอ่าตรงนี้นะฮะอ่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะนะฮะสรุปแล้วนะครับโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะอยู่ในอีกระดับหนึ่งสรุปแล้วก็ขึ้นจริงๆนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนเลยนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับแรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับยังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเรามาดูอีกสักนิดนึงนะครับหากเขาอยู่ในโซนซูเปอร์นะครับเขาก็จะเกิดการพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะทำ higher high ใครเรียนไปแล้วนะจ๊ะนึกออกนะครับใครเทรด time frame นี้นะครับ นะฮะแบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเอาตรงไหนดีเอาตรงบริเวณนี้กันนะฮะรอบสัญญาณที่เกิดเอาตรงนี้แล้วนะตามระบบของเรานะครับจริงๆระบบของเราอยู่ตั้งแต่ตรงนี้เนาะแต่อาจจะโดน เอส แอล คอร์ไปไปบ้างนะครับแต่เราเอาตรงนี้นะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตั้งแต่วันศุกร์ขึ้นมาสิบสี่แท่ง สามพัน กว่าจุดหากตามระบบจริงๆอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะขึ้นมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่แท่งประมาณหมื่นกว่าจุดนะครับนะฮะ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้ บอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับอาจจะอยู่ในโหมด sideway ก่อนเพราะว่านะครับยังอยู่ในกลับตัวในโซนสุญญากาศนะครับแต่ผลปรากฏว่าก็ยังไหลขึ้นไปตามโมเมนตัมนะครับนะฮะไหลขึ้นไปตาม pattern trend ที่ถูกต้องเหมือนเดิม นะครับส่วน วันนี้นะครับนะฮะ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะครับเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะอีกไม่เยอะแต่เผอิญเขาอยู่ในโซนซูเปอร์เนาะอาจรออีกสักแท่งสองแท่งนะครับหากเขายังกลับตัวในโซนซูเปอร์ได้นะครับก็จะสามารถนะฮะมีโอกาสที่จะพักตัวนิดนึงแล้วมีโอกาสที่จะทำ higher high ต่อแบบนี้นะครับส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นตอนนี้ก็เป็นสัญญาณที่เป็นฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะตั้งแต่ตรงนี้นะฮะตั้งแต่เช้าเลยนะ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงแล้วนะครับเกือบเกือบรุนแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับมีโอกาสจะพักตัวสักนิดหน่อยก่อนนะครับแล้วค่อยเดินทางต่อนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดแล้วมาดูความเสี่ยงนะฮะความเสี่ยงที่เกิดจากนะฮะ Action Market นะครับหลายๆความเสี่ยงก็คือส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยหมวดที่สามนะครับตอนนี้หมวดที่สามนะครับนะฮะใครเรียนไปแล้วจำได้นะครับหมวดที่สามก็คือปัจจัยที่เป็น Real Time นะครับตอนนี้ทั้งสงคราม War Trade แล้วก็ Tech War มาใหม่อีกแล้วนะครับ Tech War นะครับเป็นสงครามเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับทำให้นะครับหลายๆ นักลงทุนนะครับยังคงเชื่อมั่นต่อไปนะครับแล้วก็ส่วน Action Market ที่เป็นหมวดที่สองนะครับที่หมวดนโยบายและแผนของฝั่งธนาคารนะครับธนาคารกลางก็ยังคงอ่ายังคงดอกเบี้ยไม่ให้ขยับไปไหนนะครับเพื่อที่จะให้อ่าอ่าเพื่อที่จะให้อ่าสภาวะเศรษฐกิจยังทรงตัวนะครับไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่ไม่ใช่ขยายนะครับเป็นการทรงตัวเท่านั้นนะฮะแบบนี้นะครับส่วนที่เหลือก็ยังจะเป็นอ่า action นะฮะที่เป็นโควิดนะฮะแบบนี้นะครับยังคง ทำให้นะครับ นักลงทุนส่วนใหญ่นะครับยังคงมองทองคำที่เป็นสินทรัพย์ ที่ปลอดภัยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับเมื่อเมื่อไหร่เมื่อเมื่อวันก่อนนะครับยังมีปัจจัยกระทบฝั่ง XAU อีกนะครับก็มีการแอบซื้อกันอยู่สักประมาณตันนิดๆนะครับนะฮะวิเคราะห์อ่านะฮะก็จะส่งผลนะครับไปทางปัจจัยที่เป็นกระทบค่าเงินนะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับน่าจะพอวิเคราะห์และติดตามสถานการณ์ที่เป็น action ออกนะครับนะฮะ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถทักทายกันมาได้ เรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับวันที่แปดกับวันที่เก้าสิงหาคมนะฮะนะฮะเวลาก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆเคลียร์เวลากันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทักทายกันมาได้นะฮะสำหรับผู้ที่เคยลงไปเคยลงเรียนไปแล้วนะครับก็สามารถนะฮะ confirm ได้เลยนะฮะ confirm ได้เลยเพราะว่าตอนนี้นะฮะมันมี สมาชิกเพิ่มขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าจะได้ confirm ให้ลงห้องเรียนได้ ให้เต็มเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ